สวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่างกี้ส่วนปานนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานให้ดูหนึ่งลำนะครับ ตัวนี้ เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับกงไกในตัวนะครับ ตัวนี้ท้ายงามๆเลย เป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ ตัวนี้ชัก เจ็ดสิบห้า นะครับ ปีกห้าสิบ ทิ้งปลาย สี่สิบห้า นะครับ จะมี กระบอก พี อี แถมให้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ ลูกดอกหนึ่งลูกนะครับ เทสงานให้ดูนะครับ ลำนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ถ้าทักมาก็ส่งได้เลยนะครับ สำหรับใครที่แบบ รอยิงปืน
สนใจ
เอ้ยรอ รอปืนเร็วๆเนี้ย แบบสั่งปุ๊บได้ปั๊บเนี้ย ลำนี้ครับ ลำนี้ยังว่างอยู่ นี่นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งเลย ปืนเป็นปืนของผมเพิ่งทำนะครับ ทำไปสามกระบอก แต่ส่งไปแล้วสองกระบอก ลำนี้เหลือนะครับ ก็คือทำทีเดียวก็ลำนี้เหลืออยู่ ยังไม่มีใครเอานะครับลำนี้ นานาที่ชอบ ที่ชอบยิงปลาก็ทักเข้ามาครับ ตอนนี้ปลา ขึ้นเต็มเลยนะ ตอนนี้ปลาแถวแถวสุพรรณนี้ ลอยให้บานเลย ใครอยากอยากได้ปืนยิงเร็วๆนะครับ เนี่ยครับทักมาเลย ลำนี้ ทักมาวันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ส่งก็ไม่กี่วันหรอก ถ้าถ้าจะเอาจริงก็สองวันถึงครับ ฝากติดตาม ฝากติดตามเพจช่างกี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครที่ชอบดู YouTube ก็ไปดูช่างกี้ยิงปลาได้นะครับ เป็นชื่อ YouTube ก็ช่างกี้ปืนยิงปลานะครับ มาคุยนานเดี๋ยวยิงให้ดูกัน ยิงเป้ายิงขวดนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ยิงอย่างยิงให้มันโดนแค่นั้นแหละ ปืนช่างกี้นะครับ เทสแล้วก็ส่ง เทสทุกกระบอกส่งทุกกระบอกนะครับ อ่า ปลายทางก็มีนะครับสำหรับนาที่แบบ ทักเข้ามาว่ามีปลายทางไหม ผมเพิ่งไปทำมานะปลายทาง ปลายทางก็มีนะครับทำไปแล้ว เก็บปลายทางก็มีนะครับ อ่า ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ทักก่อนได้ก่อนนะครับ ช้าเดี๋ยวอดนะครับลำนี้ลายสวยๆเลย ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับ นี่ครับ ลำนี้สวยครับ รางตรงนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ อย่าถ้าติดถ้าชอบยังไงก็ทักเข้ามาครับ หรือจะเอาเป็นมือสอดก็ได้นะครับ มือสอดก็มี ยกยิงก็มีนะครับ มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ